สวัสดีค่ะทุกคนจากที่ ลงแรงไปสองตานะคะ รู้สึกว่ามันจะร้อนๆหนาวๆเกินไปนะคะ ก็เลยอ่ะเดี๋ยวออมจะมาเล่นคลาสสิกนะคะ สักหน่อยค่ะ เพื่อแบบผ่อนคลายค่ะ จะได้ไม่ต้องตึงกันมากนะคะ แล้วก็บวกกับซีซั่นเนี้ยอีกถึง ไม่ถึงอาทิตย์ค่ะ ก็จะหมดซีซั่นนี้แล้ว ก็เลยคิดว่าอาจจะแบบอยู่ระหว่างนี้นะคะ ดีกว่านะคะ เดี๋ยวตก เพราะว่าช่วงนี้คนเก่งๆเขาแบบกำลังจะไต่แรงกัน ก็เล่นอีกช่องกับอีกช่องหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ อันนี้ก็ อยู่กับช่องคาปาโต้ยนะคะ ก็ คาปาโต้ยก็ <laughs> ยังไม่อยากลงแรงนะคะ ก็เลยอ่ะเดี๋ยวเล่นคลาสสิกดีกว่าค่ะ เพราะว่าจะได้ไม่ ตึงเกินไปนะคะ ทุกคน ทุกคนจะได้ไม่ต้องมีการคำว่ารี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 นะคะ นะ ก็ คลาสสิก ห้าคนนะคะ ว้าว มาด้วยกันแน่เลย นี่นะคะ ช่องคาปาโต้ย ช่วงเนี้ยเขากำลัง ไม่ใช่เขากำลังสิ เขาแบบติดเกมอื่นนะคะ <laughs> ทุกคน ก็เลย ไม่ค่อยได้มาเล่น MLBB แต่ว่ารอซีซั่นหน้านะคะ เดี๋ยวออมก็จะไต่แรง อยากเล่นบาดังอะ อยากล้างมือบาดัง มีใครเล่นเมดไหมจ๊ะ
No one can escape my iron fist.
อ๋อไม่มี โอเคค่ะ ไม่เป็นไร ไม่มีเมด ไม่ <laughs> ว้าว ไซคลอป ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะตลกร้ายนะคะ แมตช์ไหนที่ออมแบบ อยากลองเล่นตัวอื่นๆ ก็จะไม่ค่อยมีใครเล่นเมด แต่ถ้าวันไหนออมอยากเล่นเมด ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้เล่นค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวรอดูนะคะ เพราะว่าคลาสสิก ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก อยากเล่นบา รัน
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
เราต้องไปเลน อี เอ็กซ์ พี
All troops deployed!
เพื่อนแบบกุมขมับแล้วนะ
Shattering is the easiest thing.
เพื่อนเปลี่ยนเมดไม่ทันนะคะ
Strength is simply my style.
เพื่อ เอาอีกแล้ว เอาไงล่ะ เอาไงล่ะ อุ้ย ตอนนี้ออมเจ็บนิ้ว นิ้วกลางด้วยนะคะ <laughs> อุ้ย นิ้ว อุ้ย โดน
I'm the perfect fusion of speed and strength.
หน้าต่าง นี้ ไม่เป็นไรค่ะ ถึงแม้เราจะไม่มีเมจนะคะ แต่เราก็จะสู้ยิบตาค่ะโว้
Enjoy being shattered apart.
โดนอีกแล้ว
Launch attack! First blood!
ว้าว
Artist of combat.
That was amazing!
อ่ะ เฝ้าเลนก็ได้ เดี๋ยวตัวนี้มันจะดันเลนเราไปนะคะ
The time is now.
เพื่อ โดนอีกแล้ว เพื่อ <laughs> ทุก คน
An enemy has been slain.
มันน่าเศร้าซะเหลือเกิน
An enemy has been slain.
กระสือ ทำไมออม
If you dare.
Sorry.
ออมอยู่คนเดียว
Hang in there. Launch attack!
หรือเราควรจะไปช่วยเพื่อนนี้นะ ไป ช่วยเพื่อน
I'm an artist of combat.
Request backup! Understood. Request backup! Understood.
เลนเราไม่จริง
I'm the perfect fusion of speed and strength.
ยังไม่สีเลยนะ คะ
Ally has been slain. Initiate retreat!
เอาละ
Ally has been slain. An ally has been slain.
เย้หัวชีวิต ชีวิตดีๆที่ลงตัว
You have been slain.
Sorry.
นี่แหละค่ะไม่ได้เล่นเมีย
Sorry. Hang in there.
Shattering is the easy.
An enemy has been slain.
เราไม่มีเมีย
Request backup.
และเราก็เพิ่งสี่ ตาย
You have slain an enemy.
โอเค กดหนักเหลือเกิน
Enemy killing spree.
อือหือ ศึกแห่ง แฟนนีกับ หลิง
Strength
นึกชื่อนะคะนึกชื่อ
my style.
มันจะมาได้ยัง เพื่อ
Ult is not ready.
Enjoy
โอเค
being shattered apart.
Ult is ready.
จอห์นสันของเรานะคะ จากที่ครั้งที่แล้วเรา
Ult is ready.
I'm the perfect
สลับตำแหน่งกันเล่น
speed and strength.
Coming! Wait for me!
โอเดตจอห์นสันนะคะ ก็ เกินคาดค่ะ
Turtle. An ally has been slain.
อู้
An enemy has been slain.
โอ้โห โอ้โห
An enemy has been slain.
โอ้โห
I'm an artist of combat.
Save skills for team fight.
จับแล้ว
Skills and cooldown. Save skills for team fight.
ก็พยายามจะเซฟตัวเองค่ะ เพราะว่าไม่มีเมจในทีม เอาล่ะ นี่ใครบังอาจยึดขา
Slain an enemy.
นี่
Backup.
ไม่ต้องทำอะไรเลย
Okay. An enemy has been slain.
อุ้ย โอ้โห
Ally has been slain.
ต้องให้เขาละค่ะแฟนนี้วิบวับวิบวับมันจะโหดเกินไปหรือเปล่า
Save skills for team fight.
อือหือบน
Strength is simply my style.
เมื่อทีมเราไม่มี เมจ
Our turret has been destroyed.
จะเป็นยังไงคะ อู้อย่าเพิ่ง วับอื
An enemy has been slain.
ม โอเค ล่างโล่งโจ้ง
The time is
Request backup. Shut down.
ว้าว
Killing spree.
หลิงฆ่าได้ด้วย
Destroyed a turret. Ult is not ready.
ระหว่างนี้แหละ โอ้โห มันรอด นะคะทุกคน
Ult is ready.
อ๋ออ๋ออ๋อ
Our turret has been destroyed. Killing spree.
<chuckles>
I'm an artist of combat.
Mega kill.
เฮ้ย อาร์ ไอ พี ค่ะ ไว้อาลัยแด่จอห์นสันของเรานะคะ อื
Shut down.
ม ช่วยไม่ได้จริงๆค่ะ ช่วย ช่วยไว้อาลัย เออ อุ๊ย เออ ว้า
Ult is ready.
โอ้ ก็ซื้อ อื้อหือ
Launch Our turret is under attack.
Attack if you dare.
โอ้โห
Unstoppable! Coming! Wait for me!
หลิงเรา
The time is now.
เล่นได้ดีมากค่ะ โอ้
Enjoy. Behold my
ทำอะไร อื้อหือ
Monster kill!
I'm the perfect fusion of speed and strength.
จอห์นสันโดนทุก ทุกทาง โดนทุกอย่างแล้วนะคะ โอ้ อุ๊ย
Killing spree!
อุ๊ย ไม่น่ารอด อือ
Shut down! Enemy rampage!
ฟังโก้ดึงแม่นมาก
Ult is ready.
เฮ้อ อื้อหือ
Shut down!
อุ๊ย
Shattering is the easiest thing.
เกือบตกรถ จอห์นสันของเรารีบนะคะ เรามากับรถอะไร
Our turret is under attack.
รถดับเพลิง ซิกแซกซิกแซกซิกแซก โอ้
You have slain an enemy!
เฮ้อ งงเลยไซคอป เฮ้ย
An enemy has been slain.
โดนขัง แฟนนี้โดนขังเลย
Your team destroyed a turret.
เฮ้อ
I'm perfect.
Initiate retreat.
ตีป้อมไม่สนใคร นะคะ
Destroyed a turret. Our turret is under attack. Initiate retreat. Ult is ready. Has been slain.
อ้าว อุ๊ย ฮันแน่ ไม่ได้หลบแถวนั้นนะฮันแน่
Team destroyed a turret.
ไปไหนล่ะ จ๊ะ
Slain an enemy.
แฟนนีว้าวุ่นเลย เจอบาดาเข้าไป
Your team destroyed a turret.
Shattering is the easiest thing.
Thank you.
นี่ถึงเราไม่มีเมจแต่เราก็ชนะได้นะ
Ult is not ready. Ult is not ready.
Strength is simply my style.
เพื่อ ไม่ไหวเพื่อน
Behold!
Killing spree!
อืม
Ally has been an enemy has been slain.
ตีป้อม
Killing spree! You destroyed a turret.
โอ้ เพื่อนไม่ตายด้วย
Okay.
Time is
นึกว่าจอห์นสันเราจะตายนะคะ
Attack the Lord. Okay.
เฮ้อ ว้ายไม่ได้หลบตอนนั้นนะเธอ
Enjoy being shattered apart.
พอได้ไหมนะคะ น่าจะได้อยู่นะคะ
An ally has slain Lord.
อืม หนิงเรา
Ult is ready. Launch attack!
ตอนนี้แฟนนีเสียเปรียบนะคะ เพราะว่าโดนแย่ง เพื่อ
Time is now. Behold my
Mega kill!
อุ๊ย <laughs> ได้เฉย
Request backup. Understood.
ได้แบบงงๆกระโดดลงจากรถนะคะ
Mega kill!
โอ้
Your team destroyed a turret.
เอื้อ อ้ายไม่รอด
Shut down!
โดนดึง
Your team destroyed a turret.
จากแดนไกล
Launch attack!
โอ้โห
Unstoppable! Shut down! Shut down!
โอ้
Your team destroyed a turret!
พอดยิง
Double kill!
ยืนให้ยิงเลยอะ ไม่ไหวนะคะ ฝั่งนั้น
Victory!
ปรับแอร์ก่อนค่ะ <laughs> รู้สึกร้อน แต่จากที่เล่นลงแรงไป ว้าว ใครได้ เอ็ม วี พี อู้ ต้องให้หลิงเขานะคะ หลิงเราสุดยอดค่ะ ถูกใจให้ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็ สกอร์ ยี่สิบเก้าต่อสิบหก นะคะ ก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆค่ะ ถึงจะไม่มีเมจนะคะ ในแมตช์นี้เราก็ชนะได้ค่ะทุกคน โอเคค่ะ ไปเร็ว